จะเอาอะไรล่ะลูก หนูจะอะไรกับมัมมี่ ฮะ บอกแม่สิ อ่ะ shake hand ให้แม่สิ shake hand จะเอาอะไร บอกแม่มา หนูจะเอาอะไร อ่ะ shake hand ก่อน เร็วๆ จะเอาอะไรล่ะลูก แม่จะไปทำงาน ไปด้วยได้ที่ไหนล่ะคะ ฮะ หนูจะเอามาทำไม จะเอาอะไร จะเอาอะไรลูก อ่ะ shake hand ก่อน จะเอาอะไรกับแม่ บอกแม่ก่อน อ่ะ shake hand ก่อนเร็วๆ shake hand ก่อน shake เปล่า จะเอาอะไร จะเอาอะไร ฮะ วันนี้แม่ไปทำงาน หนูยัง หนูจะเอาอะไรลูก หนูจะเอาอะไรกับแม่ หืม จะไปด้วยเหรอ จะไปทำงานด้วยเหรอคะ เหรอ หมาเขาไม่ให้เข้านะลูกนะ อ่ะ มาเร็วๆแม่ดู มา shake hand แม่ก่อน เร็วๆ นั่นสายลูกมันสาย บอกแม่มา จะเอาอะไร จะมาขึ้นนั่งเหรอ ฮะ ไปด้วยไม่ได้นะลูกนะ หนูเปล่า ดูสิ มองหน้าแม่ก่อน จะไปไหนล่ะ แม่ไม่เข้าใจ หนูจะเอาอะไร ฮะ อยากไปด้วยจริงๆเหรอ ไปด้วยได้ที่ไหนล่ะลูกเอ้ย หืม ไปด้วยไม่ได้ค่ะ ไปด้วยไม่ได้นะลูกนะ คนเก่งของแม่นะลูกนะอยู่บ้านนะลูกเด้อ หืม ไปด้วยไม่ได้ค่ะ จะเอาอะไรคะ หนูจะบอกแม่สิลูก หนูจะเอาอะไรลูก ฮะ แม่จะรู้เรื่องไหม แม่ไม่รู้เรื่อง ว่าหนูจะเอาอะไรคะ โอเค แม่ไปทำงานนุ่งเนาะ โอเค